ใส่น้ำเปล่า วันนี้จะกินเมนูเป็ดนะคะ มีตับเป็ด มีตัวเป็ด มีคอเป็ด แล้วก็ใส่แอปเปิลที่ก้นเป็ด แล้วก็ใส่พุนที่ก้นเป็ด
Du har luk.
เนาะ ลกกันเนาะ
Ja, bare luk.
ซื้อยัดเข้าไปในตู้ แล้วก็ปิดนะคะ เดี๋ยวมาชมกันต่อเนาะ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 51 นาทีนะคะ เป็ดเราก็หอมแล้วค่ะ หอมฉุยฉุยฉุยเลยเนาะ ใช้ความร้อน 180 นะคะ เนาะ เป็ดก็เริ่มเหลืองนอนสวยงามอยู่ในตู้นะคะ เปิดให้ดู สวยไหมอุ้ย
Bare luk. Ja.
หลังจากที่ในตู้เราก็อบเป็ดไว้นะคะ เราก็มาจัดการบนเตาไฟฟ้าเลยค่ะ ก็มีต้มมันฝรั่งแล้วก็ทำซอสนะคะ อันนี้โมนาทำซอสน้ำตาลซอสเป็ด ทำอาหารโมนาทำไม่เก่งนะคะ แต่โมนาก็เป็นลูกมือให้ลุงได้เนาะ ลุงจะเป็นคนทำทั้งหมดค่ะ ลุงเขาก็จะบอกว่าอะไรอะไร แต่โมนาก็เป็นลูกมือช่วยแกไปนะคะ
Hvad?
เนาะ
Ja, den er også færdig.
ทำไม่เก่ง ทำไม่เป็น แต่เป็นลูกมือได้ค่ะ ช่วยๆกันทำ
Jeg synes overfladen sådan lidt blank i overfladen.
คราวนี้ซอสก็ได้ที่ แล้ว
Kan du se det? Ligesom når det er blank, og den skinner.
ลุงแกก็จะสอนว่าทำยังไง
Sådan fint.
ทำแบบไหน หรือว่าเวลาไหนที่สมควรพอแก่การทำซอสทำอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็มันฝรั่งต้มเสร็จไปแล้วเนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นคือการกระทำ ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็หัดนะคะ แต่เราจะไม่ทำเองเลยเนาะ เพราะว่าก็เห็นหลายๆคนแต่มันอยู่ที่แต่ละบ้านแหละค่ะเนาะ เป็นเมียฝรั่งอยู่แต่ละบ้านเนาะ แล้วแต่อยากจะทำ แต่โมนาไม่อยากจะทำอาหาร ก็เลยโชคดีหน่อยว่ามีลุงที่ทำอาหารเก่ง ไม่ว่าแต่จะบ้านนี้หรือบ้านเก่าที่เคยอยู่ ก็เก่งทั้งสองคน แต่เราเป็นได้แค่ลูกมือค่ะ แล้วก็กินอะไรก็ได้ เขากินได้เราก็หัดกินเอาเนาะ อาหารฝรั่งที่กินไม่เป็นเราก็หัดเอาค่ะ คือเป็นคนที่ขี้เกียจป่องตรง ขี้เกียจจะทำเนาะ แต่กินเก่ง <laughs> โอเคค่ะ ไปรับชมโมนาตัดเป็ดเลยเนาะ เมื่อกี้ลุงตัดแล้วแต่ก็ยังเก้ๆกลางๆโมนาก็เลยช่วยอีกแรงนะคะ ช่วยกันตัดเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ ตัดเป็ดเสร็จแล้วลุงก็จัดโต๊ะเรียบร้อย เราก็พร้อมที่จะรับประทานกันได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น อาหารมื้อเย็นค่ะ ในวันหยุดเนาะช่วงวันหยุดเราจะมีเวลา ทำอาหาร แต่ถ้าวันธรรมดาก็คือต่างคนต่างกินนะคะเนาะ เพราะว่าเวลาเลิกงานเราไม่เหมือนกันทั้งสองคนนะคะ
Kæft, det er godt.